สวัสดีค่ะน้องๆนี่นะคะตัวช่วยพี่ฟ้าก็คือ Auswelllife Algal Oil DHA สารสกัดสาหร่ายทะเลนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ใส่ไปในนม นะคะปิดใส่ในข้าวก็ได้ ไม่มีคาวนะคะแพ้อาหารทะเลก็กินได้ อร่อยมากเลยค่ะ บำรุงสมอง บำรุงสายตา ทำให้ร่างกายแข็งแรง วิ่งถึงเวลาไปโรงเรียนพอดีเลย พี่ฟ้าต้องไปโรงเรียนก่อนค่ะบ๊ายบาย พี่ฟ้าเอานมไปกินในรถด้วยบ๊ายบาย